การดำเนินการแก้ไขปัญหาในช่วงที่ผ่านมานะครับได้มีการดำเนินการตามกรอบตัวบทกฎหมายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน
คือการใส่ร้ายชาวบ้านที่เป็นผู้เดือดร้อนที่มาเรียกร้องให้เกิดการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำหรับผมมันคือมันชั่วร้ายอะครับ
ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ขอยืนยันนะครับผ่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นการดำเนินการตามหมายของศาลนะครับและการดำเนินงานตลอดช่วงระยะเวลานั้นเป็นไปด้วยความละมุนละม่อมแล้วก็ใช้ความถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างถึงที่สุดการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ในทุกๆขั้นตอนย้ำเลยนะครับว่าในทุกๆขั้นตอนนั้นเรามีการบันทึกภาพวิดีโอเอาไว้เรามีคลิปเสียงเรามีคลิปวิดีโอไว้โดยตลอดนะครับปัญหาเรื่องบางกลอยนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเป็นคนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเป็นเพียงประเด็นที่ว่าพี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่พึงพอใจกับการที่รัฐบาลนั้นเนี่ยเยียวยา
คือเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่มีการให้สัมภาษณ์เนี่ยครับไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะคือครั้งนี้ผมยังรู้สึกเฉยๆเพราะว่าก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งนั่นแหละก็คือมีความพยายามบิดเบือนข้อมูลแล้วก็ใส่ร้ายชาวบ้านคือการใส่ร้ายชาวบ้านที่เป็นผู้เดือดร้อนที่มาเรียกร้องให้เกิดการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำหรับผมมันคือมันชั่วร้ายอะครับอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเสียดแทงใจของคนที่เขาถูกเผาบ้านปี54แล้วลูกหลานเขาถูกอุ้มฆ่าอะไรเงี้ยครับคือจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ได้ แล้วคุณวราวุธต้องถอนคำพูดเรื่องนี้เดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็ ในประเด็นที่ว่ามีชาวบ้านเพียง 6% เท่านั้นที่กำลังเดือดร้อนในพื้นที่อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อมูลข้อเท็จจริงอยากจะให้ไปดูในพื้นที่ด้วยกันเลยพร้อมกับคณะทำงานที่ท่านแต่งตั้งมาก็ได้
ไม่มีการใช้กำลังไม่มีการเรียกว่าใช้ความรุนแรงเหมือนอย่างที่หลายฝ่ายนะครับไปพยายามสร้างภาพให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะต้องเรียนตรงๆว่าถ้าหากว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นจริงวันนี้ผมเชื่อว่าคงมีภาพคงมีเหตุการณ์ต่างๆออกมาตามสื่อแล้วแต่วันนี้มาจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีภาพอะไรออกมาเลยหลายฝ่ายที่บอกว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นไม่สามารถให้รายละเอียดได้หลายฝ่ายที่บอกว่ามีการใช้ มาตรการรุนแรงก็ไม่สามารถหาภาพหาอะไรมาได้เพราะมันไม่มี
เอาแค่ขึ้นไปถึงคุณก็ยึดโทรศัพท์เขาอะหมายถึงว่าเอาอำนาจหน้าที่อะไรมายึดเครื่องมือสื่อสารพรบอุทยานไม่ได้ให้อำนาจหน้าที่นี้นะครับในการยึดเครื่องมือสื่อสารของชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยแล้วก็ คือจะมาถามหาหลักฐานอะไรในเมื่อมีแค่ทางฝั่งเจ้าที่อุทยานนะที่มีโทรศัพท์ที่มีกล้องใช่ไหมครับคุณก็ปล่อยแต่ภาพสวยงามปล่อยแต่คลิปทางฝั่งของคุณที่คุณ edit แล้วแต่ในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วมีการมาเรียกร้องหลักฐานทั้งที่ผู้ใต้บังคับบัญชาคุณนะไปยึดเครื่องมือสื่อสารเขาอะมันไร้สาระครับ มันก็จะมีการถกเถียงกันทุกข้อครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยบางข้ออาจจะสามารถไปได้คือเคาะได้จบที่การชุมนุมครั้งนี้แต่ว่าบางข้อเนี่ยอาจจะต้องรอให้เข้าสู่คณะทำงานบางกลอยซึ่งแต่งตั้งโดยรัฐมนตรีเนี่ยครับเช่นข้อที่ว่าให้หาแนวทางให้ชาวบ้าน36 ครัวเรือนเนี่ยสามารถกลับขึ้นไปทำกินและอยู่อาศัยได้ที่บริเวณบางกลอยบนใจแผ่นดินใช่ไหมครับซึ่งทางปลัดกระทรวงเนี่ยก็ได้มีการอ้างคำสั่งศาลก่อนที่จะปล่อยตัวชาวบ้านออกมาเมื่อวันที่ 7 มีนาคมวันอาทิตย์เนี่ยครับก็ได้มีคำสั่งศาลที่บอกว่าห้ามกลับไปในบริเวณเดิมซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยยืนยันว่ายังไงก็จะต้องกลับขึ้นไป
ညတော့ချကီဦးမင်းတသေးဘတော့ကညခါတိခွတိခွရာစီ
ก็ถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะแต่ถ้ากลับไปไม่ได้ก็เอาง่ายๆก็ แบบ ไม่อยากอยู่เลยดีกว่า
เมื่อเราขาติခွရာခေါ်
อ๋อบอกว่าถ้าไม่อยู่ก็ถ้ากลับบ้านเกิดไม่ได้อ่ะ ฆ่าดีกว่า
มันคงได้ข้อสรุปบางอย่างว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปได้หรือไปไม่ได้แล้วมันจะนำมาสู่การวางแผนการเคลื่อนไหวต่อเพราะว่าจริงๆแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็ทุบหม้อข้าวหม้อแกงอะครับการที่มาที่นี่เนาะแล้วก็ได้มีการวางไว้แล้วว่าอย่างน้อยนี่คือ15 วันแน่นอนอยู่ที่นี่แต่ก็ต้องประเมินสถานการณ์ร่วมกับพี่น้องอีกทีว่าความพอใจของพี่น้องเนี่ยระดับไหนแต่ว่า เท่าที่เราคุยเนี่ยมาตลอดเนี่ยคือเขารู้สึกว่าไม่มีทางที่จะให้ถอยแล้วนะเวลานี้คือถ้าถอยหลังไปก็คือตกเหวอะครับดังนั้นวันนี้ก็คือเขาก็มาที่นี่เพื่อที่จะต่อสู้เต็มที่